ไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ซี ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เกี่ยวกับโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน มากล่าวเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลในพิธีการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับจังหวัด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมราชบพิตร ทรงพระราชปรารภว่า การรู้ในเรื่องราว และวิชาการสาขาต่างๆ เป็นเหตุให้เกิดความรู้ ความคิดและความฉลาด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ช่วยให้บุคคลสามารถสร้างประโยชน์ สร้างความเจริญ มั่นคงให้กับตนเอง ให้แก่สังคมและบ้านเมือง อันเป็นที่พึงอาศัยได้ ทุกคนจึงมีโอกาสที่จะต้องศึกษาหาความรู้ ตามความประสงค์ และกำลังความสามารถโดยทั่วกัน ทรงพระราชดำริว่า หนังสือประเภทสารานุกรมนั้น บรรจุสรรพวิชาการ อันเป็นสาระไว้ครบทุกแขนง เมื่อมีความต้องการ หรือความพอใจที่จะเรียนรู้ ก็สามารถค้นหาอ่านทราบโดยสะดวก นับว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์ เกื้อกูลการศึกษา เพิ่มพูนปัญญาตนเอง ของประชาชนอย่างสำคัญ โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่มีปัญหาการขาดแคลนครู และสถานที่เล่าเรียน หนังสือสารานุกรมจะช่วยคลี่คลายให้บรรเทาเบาบางได้เป็นอย่างดี จึงมีพระราชดำรัสให้ตั้งโครงการสารานุกรมสำหรับเยาวชน เพื่อดำเนินการสร้างหนังสือสารานุกรมฉบับใหม่อีกชุดหนึ่ง มีความมุ่งหมายที่จะนำวิชาการแขนงต่างๆ ที่ควรศึกษาออกเผยแพร่แก่เยาวชน ให้แพร่หลายทั่วถึง เพื่อเยาวชนจะได้หาความรู้ช่วยตนเอง จากการอ่านหนังสือและเพื่อประโยชน์อันกว้างขวางยิ่งขึ้น ทรงกำหนดหลักการทำคำอธิบายเรื่องราวต่างๆ แต่ละเรื่องเป็นสามขั้นตอน หรือสามระดับสำหรับให้เด็กรุ่นเล็ก อ่านเข้าใจในระดับหนึ่ง สำหรับเด็กรุ่นกลาง อ่านเข้าใจระดับหนึ่ง สำหรับเด็กรุ่นใหญ่รวมถึงผู้ใหญ่ ผู้สนใจอ่านได้อีกระดับหนึ่ง เพื่ออำนวยโอกาสให้บิดามารดา สามารถใช้หนังสือนั้นเป็นเครื่องมือแนะนำวิชาแก่บุตรธิดาและให้พี่แนะนำวิชาแก่น้องเป็นระดับกันลงไป นอกจากนั้นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่มีความเกี่ยวพันต่อเนื่องถึงเรื่องอื่นๆ ก็ให้อ้างถึงเรื่องนั้นๆ ด้วยทุกเรื่องไป ด้วยประสงค์จะให้ผู้ศึกษาทราบตระหนักว่าวิชาการแต่ละสาขามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน พึงจะศึกษาให้ครบถ้วนถึง บัดนี้ การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนพร้อมแล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะกรรมการโครงการจัดดำเนินการตามพระราชประสงค์ต่อไป